สามารถกดคลิกไปตรงรูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปเชื่อมกับ Google นะ โอเค ก็ให้เราเลือกจัดการบัญชีได้เลยนะทุกคน ตรงนี้ขออนุญาตเบลอจริงๆนะทุกคน เพราะมันเป็นอีเมลของทางโรงเรียนของเรานะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้อีเมลโรงเรียนในการเข้าเรียนนะทุกคน โอเค ก็กดไปเลย สวัสดีทุกคนนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของเรากันอีกแล้ว คลิปนี้ทุกคนเราจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บน Google Meet นะทุกคนอ่ะโอเค ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่า Google Meet ของเราเนี่ยเราแบบอาจจะอยากจะเปลี่ยนเนี่ย รูปโปรไฟล์เนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลย โอเค ก็เราสามารถกดคลิกไปตรงรูปโปรไฟล์ของเราได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปเชื่อมกับ Google นะ โอเค ก็ให้เราเลือกจัดการบัญชีได้เลยนะทุกคน ตรงนี้ขออนุญาตเบลอจริงๆนะทุกคน เพราะมันเป็นอีเมลของทางโรงเรียนของเรานะทุกคน เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้อีเมลโรงเรียนในการเข้าเรียนนะทุกคน โอเค ก็กดไปเลย ตรงคำว่าจัดการบัญชีนะทุกคน ปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตาเป็น Google ของเรานะทุกคน ให้เลือกข้อมูลส่วนบุคคลนะทุกคน แล้วมันก็จะมีรูปภาพขึ้นมานะ ก็สามารถคลิกเปลี่ยนรูปภาพช่วยปรับเปลี่ยนบัญชีในแบบของคุณเนี่ยที่เขาเขียนมาเป็นข้อความเนี่ย เราก็สามารถเลือกรูปภาพที่เราต้องการได้นะทุกคนว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรูปภาพเป็นแนวไหนอย่างไรนะ ก็สามารถมาเปลี่ยนรูปภาพกัน ก็กดคลิกตรงรูปภาพ แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันได้เลยนะทุกคน วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ Subscribe และก็ฝากสั่นกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของเราด้วยนะทุกคน ถ้าวันนี้เราพูดไวไปอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าอาจจะพูดน้ำเสียงไม่ชัดเจนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะ เราจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะทุกคน วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย